สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากได้ชมคลิปสารคดีเกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษของช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ซึ่งในคลิปได้เล่าถึงเมืองอยุธยาเมื่อครั้งยังเป็นเมืองหลวง และโบราณสถานที่แสดงถึงการเติบโตในฐานะประเทศการค้าจนอยุธยาเติบโตเป็นศูนย์กลางการค้าที่เจริญรุ่งเรือง ไปจนถึงช้างและศิลปะการป้องกันตัวที่ไม่เหมือนใคร ที่ใช้ในการต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักร และถ้าหากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปดังกล่าว ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะคะ ค่ะ และจากคลิปดังกล่าวนะคะ ก็มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมาย เราจึงได้แปลและรวบรวมมาฝากเพื่อนๆกันแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันดูละครเรื่อง Love Destiny แล้วทำให้ฉันอยากลองใส่ชุดไทย และไปเที่ยวประเทศไทย พร้อมกับเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ฉันหวังว่าอินโดนีเซียจะเป็นแบบนี้ได้โดยสวมเสื้อผ้าพื้นเมือง โดยไม่ต้องอายและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมที่อยู่ที่นั่นมานับพันปี โดยไม่มีการตัดสินจากผู้ที่รู้ประวัติศาสตร์ แต่เลือกที่จะปิดเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เมื่อฉันเห็นวัดเก่าแก่ของอาณาจักรอยุธยา ฉันรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของผู้ที่อาศัยอยู่ในนั้น ที่มีชีวิตชีวา มันเป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหล และดูเหมือนว่าฉันเคยอาศัยอยู่กับพวกเขาจากอดีต คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ สารคดีเหล่านี้ทำให้ฉันประหลาดใจถึงความร่ำรวยของอารยธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โบราณ ชอบวิธีที่ยุคสมัยใหม่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์จากผู้สัญจรไปมา เช่น วัฒนธรรมที่สวยงามของไทย ด้วยความเคารพจากอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันมาจากฟิลิปปินส์ แต่หัวใจของฉันคือวัฒนธรรมไทย ฉันรู้วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของไทยนิดหน่อย เพราะละครไทยเรื่องหนึ่ง ฉันได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยนิดหน่อย และตอนนี้กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ หวังว่าจะได้ไปประเทศไทยเมื่อฉันเรียนจบ ฉันรักประเทศไทยและฟิลิปปินส์มาก คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ อยุธยาดูเหมือนเมืองโบราณ อยุธยาของอินเดียที่มหากาพย์รามายัน เคยเขียนไว้ตอนแรก ฉันสามารถเห็นความคล้ายคลึงกันมากทั้งสองด้าน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ในที่สุดก็มีสารคดีดีๆของเมืองไทย ดีใจจังได้ดูเรื่องนี้ แฟนพันธุ์แท้เมืองไทย อุดมไปด้วยวัฒนธรรมและความรัก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบสารคดีเหล่านี้เกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคนี้มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ร่ำรวย และมีชีวิตชีวา ซึ่งมันมีค่าสำหรับจิตใจอย่างแท้จริง และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ นี่มันเจ๋งจริงๆ ฉันชอบดูสารคดีเกี่ยวกับอาณาจักรในอดีตมาก มันน่าทึ่ง วันหนึ่งฉันไปเมืองไทย ฉันจะให้ความสนใจเป็นพิเศษที่อยุธยา มันเป็นโรงไฟฟ้าประวัติศาสตร์ อดใจรอไม่ไหวที่จะลองชุดแบบดั้งเดิมเหล่านี้เช่นกัน พวกเขาดูน่ารัก คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ นี่คือสารคดีภาษาอังกฤษที่ดีที่สุด เกี่ยวกับอยุธยาเลยทีเดียว เนื้อหาที่ให้ข้อมูล และสร้างแรงบันดาลใจมาก ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมานะคะ สารคดียอดเยี่ยม ขอบคุณประเทศไทย คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ เมืองไทยน่าอยู่ หลายคนจึงมาเยือน เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ความรัก รักไทยจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุดมไปด้วยวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และมรดกอันงดงาม ฉันภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน น้อมรับสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้เราเสมอ เรียนรู้ความล้มเหลวและความสำเร็จของพวกเขา เพื่อบรรลุความสำเร็จในชีวิต และคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอาณาจักรอยุธยารุ่งเรืองเพียงใด เป็นการเปิดหูเปิดตา และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันกำลังดูสิ่งนี้บนรถไฟจากกรุงเทพไปอยุธยา แทบรอไม่ไหวที่จะสำรวจที่นั่น และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันเชื่อว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยงาม เก่าแก่ และมีวัฒนธรรมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในโลก คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ชุดของอยุธยาสวยมาก ฉันก็อยากแต่งตัวแบบนั้นเหมือนกัน แต่ฉันสงสัยว่าจะเหมาะกับฉันหรือเปล่า เพราะฉันผิวขาวมาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะคะ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงมีความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่น และจีนมาอย่างยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ ที่เราได้รวบรวมมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ